นี่ กบมาขาอย่างนี้เลยฮะ ขาอย่างนี้เลย
มา
นี่เพื่อนๆเนื้อ อย่างนี้เลย ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ พี่โดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เป็นคลิป EP ที่เท่าไหร่ล่ะของ มาลงแพเมืองกาญจน์ แต่ว่าวันนี้วันแรกที่เรารอชาวคณะที่จะมากันวันพรุ่งนี้ลงแพพรุ่งนี้นะฮะ ก็เลยมาพักตรงนี้ฮะชบาแก้วรีสอร์ท ก็เป็นห้องพักธรรมดาเพราะว่า เรามาแค่พักรอชาวคณะเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเป็นห้องพักไม่แพง เท่าไหร่นะคุณเมื่อกี้นี้
700
600แต่ว่ามีโดโด้ด้วยเขาก็เสริมเตียงให้อีก200เป็น800นะแต่ว่านี่เรา 4 โมงเย็นแล้วครับ ฝนฟ้า โปรยปลายเย็นสบายดี ก็จะขับรถออกไปหาอะไรรับประทานกันฮะ
เราต้องออกทางนี้
เดี๋ยว กำลังหลงทิศก่อนเดี๋ยวดูก่อน
เราก็ต้องออกทางเดิมสิออกทางด้านไหน
เดี๋ยวไปดู วนดูบรรยากาศ กลับรถ
อืม
ให้เจ้าถิ่นหลบก่อน เดี๋ยวไปหาอะไรทานครับเดี๋ยวเพื่อนติดตาม ไปหาบรรยากาศดีๆนั่งสบายๆขับรถเป็น มาดู ที่พักของเรานะฮะเผื่อเป็นทางเลือกของเพื่อนๆผ่านมาทางเมืองกาญ
นี่เต็มนะเห็นบอกว่าพอไปวันนี้เต็ม
ใช่ วันนี้เต็มเราถ้าเรามาช้ากว่านี้ก็คงเต็ม เป็นที่พักสงบสงบสบายๆฮะของนักเดินทางก็เลย ไม่ได้ถ่าย บรรยากาศอะไรมากมายครับ เรามาถึงแล้วครับ เราคุยกันไปคุยกันมาอยากกินกบทอด มาแถวท่ามะกานี่มันมีกบทอด เรามาที่ร้านนี้ฮะ
ให้นั่ง
โกชิว
กดดู
เขาให้นั่งไหม
ไม่น่า
ครูตั๊กบอกอยากนั่งตรงนู้น ไม่รู้เป็นร้านเดียวกันหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่เนาะ มาดูตรงนี้ ไปหาที่นั่งกันครับ อาหารแนะนำ กบทอด ไก่ไทยจูจู้ขิง ปลาช่อนทอดขึ้นช่าย ชูชีปลาคัง บรรยากาศสบายสบายฝนเพิ่งหายตกฮะ ตอนนี้เท่าไหร่4 โมงเย็นเนาะ โมงเย็นร้านเขาก็เราเคยมานะฮะรู้สึกเคยมากับคุณยุ้ยคุณตู่นั่งตรงนู้น นี่ฟ้ามันครึ้มๆหน่อยนะฮะ โดโด้บริการฮะ อยากกินกบก็ต้องมาที่นี่ เรามาครั้งสุดท้ายปีงยังคุณน่าจะปีงแล้วเนาะ อยากกินกบครับ แล้วครับอาหารของเรา นี่ พอดีมื้อวันนี้เป็นมื้อเย็น ก็เลยคาดว่า อาจจะกินข้าวน้อยฮะเดี๋ยวแบ่งคนละครึ่ง อ่ะมาดูนี่ก่อนครับ นี่อันนี้อะไรนะแกงป่า
แกงป่าไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่ไทยหรือไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ไก่บ้านนี่ครับ อ่ะยกอันนี้มาให้ดูหน่อย โอ้ กบทอด
เรียกว่า
มันต้องตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
แม่ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
เนาะ ต้องตัวใหญ่มากเลย นี่ครับ เมนูของเรา แล้วก็อันนี้ผมสั่งไปฮะผัดฉ่า ปลาคัง ผัดฉ่าปลาคังครับเพื่อนๆครับ แบ่งข้าวคนละครึ่งฮะไม่อยากกินข้าวเยอะ โต๊ะใหญ่ นั่งโต๊ะใหญ่
ใส่ค่ะ
เพื่อนเห็นไหม โอเค
เอาเพื่อนเพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ
มาทานด้วยกันนะครับ
พี่โดมาทานเลยพี่โด
เพื่อนๆโดโด้
เอากบ
กบไหม
กรอบๆนะ
กบ นี่ฮะ กบ
ล้างมือแล้วนะคะ
โอ้แต่เดี๋ยวคุณ น้ำจิ้มมันไกลเราเหลือเกิน โดหยิบน้ำจิ้มให้พ่อหน่อย
วางให้ครับ
หยิบมา หยิบมา วางนี้วางนี้นี่ฮะ เขามีน้ำจิ้มมาสองอย่างนะเพื่อนๆนี่ อันนี้น้ำจิ้ม ซีฟู้ดเนาะ นี่เป็นซีฟู้ด ร้านนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม ซอสพริกซอสพริก โดจิ้มซอสพริกนี่ ผมมาขาอย่างนี้เลยฮะ ขาอย่างนี้เลย
มา
นี่เพื่อนๆเนื้อ
ระบาแดง
อย่างนี้เลย ผมจิ้มซอสพริกเดี๋ยวขอไปอีกที
เยอะ
อร่อย เนื้อได้หรอ นี่ไม่มีหนังมานะ เขาขายต่างหากนะ เขาขายหนังต่างหากฮะ ถ้าอยากกินหนังสั่ง หนังกบทอด
ไม่เจ็บ
นี่จิ้ม ซีฟู้ด เนื้อเยอะมากตัวมันต้องใหญ่มากเลยถ้าเห็นทั้งตัว โกชิวร้านโกชิวเพื่อนๆร้อนๆเลย ขอ น้องขอกระดาษทิชชู่ ของพี่โด
ทิชชู่ด้านหลังนี้ เดี๋ยวจะทิชชู่มา
เอาดู ทิชชู่มา จานนู้นเอาจานนู้นมาทางนี้ เอาจานนู้นมาใกล้ๆ เรียกจานนู้นมาใกล้ๆพี่โด้ ไข่เจียวขอดูหน่อย จัด นี่ครับ ไข่เจียว ผมจะเอาไข่เจียวมากินกับ แกงป่า
นั่น
อันนี้อะไรเอ่ย
แกงว่าไก่ได้เลยครับ
แกงป่า ใช่ไหม
แกงป่า
นี่ใส่ก้างด้วยนะ ช้อนกับช้อน มาใส่กระดูก กบ ขอแกงป่า เนี่ยเพื่อนๆ ไม่เป็นไรพี่โดไม่ทานทานกบไป พี่โดทานกบไป
โอเค
ไม่ถูกใจ ข้าวผัด ข้าวผัดไม่ตรงสเปคใช่ไหม <laughs> กินไข่เจียวฮะกินอะไรได้ก็กินอันนั้นแล้วกัน ข้าวผัดไม่ตรงสเปค
อืม เพราะว่าคนแพง
อืม นี่ครับ
แกงป่าอร่อยมาก
ใช่ มาเมืองกาญต้องกินแกงป่า
ข่าว
ครับ แกงป่าไก่บ้าน แต่ สไตล์เมืองกาญเขาแบบนั้นเขาทำน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกเนาะ แกงป่าอร่อยมาก
อืม
แกงป่ารสชาติกำลังดีไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากนะเพราะเผ็ดมากครูตั๊กจะกินไม่ได้ ก็
ฉาอร่อย
ผัดฉ่าปลาคัง
อืม
สั่งข้าวมาหนึ่งจานสงสัย <laughs> พอไหม
อ๋อ ถึงแล้ว
แต่มันอร่อยนะ เขาให้น้ำมาคลุกคลิกอ่ะ เขาไม่ให้น้ำมาเยอะ บ้านเราชอบกินน้ำ น้ำราด อิ่มแล้วเหรอคุณตั๊กบอกอิ่มแล้วเหรอ
ไม่แซ่บ
นี่ไปกินอันนี้บ้าง ผักคัง เนื้ออย่างนี้เลย นี่ครับเพื่อนๆ ผักคัง น้ำมาหน่อย ผัดชา ผัดชาที่นี่เขา ออกเขียวๆนะ ดูเหมือนจะเผ็ดจัด แต่ผมกินแล้วผมว่าไม่เผ็ดคุณกินแล้วเป็นไง คุณตั๊กกินแล้วรู้สึกไงผัดชาเผ็ดใช่ไหม อืม <laughs> น้ำแห้งเลย น้ำแห้ง คุณขอไข่อีกสักชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเราโดชอบเดี๋ยวสั่งเลย แต่เขามีอะไรไก่ไทยจู้ขิง ลองไหม
พอ
อิ่มอ่ะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเอาครึ่งเดียว
ก็อิ่มแล้ว
โดอิ่มแล้วเหรอ โดโดอาจจะกินอะไรมาเยอะหรือเปล่าวันนี้ นี่ครับ เสียงดังหน่อยนะฮะ ร้านอยู่ ติดถนนต่างจังหวัด10 ล้อวิ่งเยอะด้วย สะใจสว่างโล่งเลย
ก็อิ่มแล้วเหรออิ่มยัง ก็อิ่มยัง
นี่ส่วนไหนอะตัวเหรอ ตรงกลางตัว
หลัก
หลัง กินขนมอะไรไป
มีป้าเป็น
หอมกระเทียมอ่ะรู้สึกว่า เนี่ยเขาเกลือพริกไทยก่อนนะ เขาเกลือพริกไทยแล้วก็ทอดเนาะได้กลิ่น มันมีเค็มๆปลาแรมปลาแรมของเกลือ แล้วก็หอมพริกไทยแล้วก็ทอดแล้วก็ น้ำมัน ที่ทอดคงจะ เจียวกระเทียมอ่ะก็หอมด้วย กระดูกอ่อนๆตรงที่โครงเคี้ยวกล้วมเลยครับ
ทานกบต้องกินด้วยมือตัวเอง
กินกบกันให้สะใจ หนึ่งนาทีแบบ หนึ่งนาที เนื้อหนุบอ่ะ เนื้อเคี้ยวแน่แบบแน่นมาก
ขามันเยอะมาก
เนาะ
ใหญ่เยอะ
กินให้ก่อน
ขามัน น่ากินมาก
อยากกินหนังไหมล่ะ
ไม่เอา
ขอซอสพริกน้ำจิ้มซอสพริกเพิ่มหน่อยฮะสองถ้วย ปลาเขาก็สดเนาะ เพราะว่า เนื้อแน่นเลย โดนน้ำแข็งใส่ เปิดแก้วโดโด้ด้วย ขอโซดาเย็นๆอีกขวดนึงได้ไหมฮะ
โซดา
โซดาเย็น
มาแล้ว
ด้วยหยิบน้ำหยิบ
อืม
ว่าลุกขึ้นหยิบลุกขึ้นหยิบ ไหมไปตรงนี้อ่ะ ว่าแม่จิ้มไหม ดูครูตั๊กกินกบ เอาไหม แล้วก็กินอีกอะ ขี้เกียจเปล่าขี้เกียจแกะ ให้แม่ป้อนป้อนอีกคำสิ แล้วแกะกินเองเดี๋ยวเอาไหมเนี่ย โดเอาไหม ไม่เอา <laughs> แต่แม่ป้อนกิน ไม่เอาแล้ว โดไม่ชอบกินกบแงเลย กินไปก็เผ็ดไปฮะที่นี่เขาทำอาหารรสจัด คำแรกก็ไม่ค่อยเผ็ดหรอกมันเผ็ดอะไร มันเผ็ดนาน มันเผ็ดสะสมนี่ไข่ฮะไข่ปลา เผ็ดสะสมครูตั๊กเป็นไง <laughs> เจอเผ็ดสะสม มีไข่ปลา หนุบ ไข่อร่อย อิ่มอร่อยเรียบร้อยครับแต่คนเยอะเรารีบสละโต๊ะก่อนเมื่อกี้เท่าไหร่ครับครูตั๊ก
790ค่ะ
790 บาทที่เราทานกันเมื่อกี้ฮะก็อิ่มอร่อยครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะชิมแวะรับประทานได้ครับเพื่อนๆครับ ร้านโกชิวท่ามะกา อยากกินกบแล้วก็มาที่นี่ เดี๋ยวเข้าที่พักครับเจอกันคลิปต่อไปครับ โดฝากกดอะไรครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดอะไรให้ดูดูพาเที่ยวหน่อยนะครับเจอกันเดี๋ยวไปครับบ๊ายบาย ครับ
สวัสดีครับ